นะคะและจากสภาพอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่ะค่ะที่ร้อนจัดนะคะก็ส่งผลให้ประชาชนค่ะใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หกจุดสาม นะคะขณะที่จังหวัดลำพูนค่ะก็แนะนำให้เกษตรกรหาแหล่งน้ำสำรองเพื่อใช้ทำการเกษตรค่ะ ผู้บริหารหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำพูนได้สำรวจพื้นที่การใช้น้ำชุมชนบ้านท้องฝายอำเภอแม่ทาโดยพบว่าเกษตรกรในพื้นที่ดังกล่าวได้หาแหล่งน้ำสำรองในช่วงหน้าแล้งโดยการขุดทรายในลำน้ำธรรมชาติพร้อมกับแนะนำวิธีการขุดลอกทรายในแหล่งน้ำที่มีความแห้งแล้งให้ขุดลึกลงไปประมาณ สี่ถึงห้า เมตรแล้วก็จะมีน้ำผิวดินผุดขึ้นมาเกษตรกรก็สามารถนำน้ำที่ได้มาใช้ทำการเกษตรส่วนแหล่งน้ำของชุมชนเกษตรกรควรขุดลอกล้างบ่อน้ำเพื่อให้สามารถนำน้ำมาใช้ทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคได้ นายการวงพุทธผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามเปิดเผยว่าจากข้อมูลการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนเมษายนพบว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประชาชนเพิ่มสูงขึ้นไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งพัน เมกะวัตต์โดยวันที่ สิบ เมษายนมีปริมาณการใช้ไฟสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เมกะวัตต์มากกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละ หกจุดสาม โดยร้อยละ หกสิบ อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ส่วนที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในจังหวัดขอนแก่นก็มียอดจองเครื่องปรับอากาศทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่สูงถึงวันละ สิบห้า เครื่องต่อวันส่งผลให้หลายร้านต้องเพิ่มเวลาเปิดปิดลูกค้าส่วนใหญ่ก็สนใจเครื่องปรับอากาศในราคาที่ถูกและก็ความต้องการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ด้านนายมนูญกรมวังก้อนเจ้าของร้านซ่อมรถยนต์ก็บอกนะคะว่าได้เปิดร้านซ่อมรถยนต์มากว่า สิบห้า ปี ปีนี้มีลูกค้านำรถยนต์มาซ่อมแอร์มากที่สุดเฉลี่ยวันละ สิบ คันทำให้ไม่มีวันหยุด ขณะที่โรงน้ำแข็งในเขตเทศบาลนครขอนแก่นก็ต้องเร่งผลิตน้ำแข็งต่อวันเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริ